สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าวตะวันใหม่ Official ทุกท่านนะครับในวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับในรายการข่าวนี้จะนำข่าวนะครับทางกองทัพกะเหรี่ยง KNU บุกยึดฐานที่มั่นของทหารพม่าฐานดานแหล่สำเร็จนะครับยึดได้อาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารพม่าเป็นจำนวนมาก ทหารเมียนมาในฐานตานแหล่ซึ่งตรงข้ามกับจังหวัดตากนะครับได้ถอนทัพแล้ว เนื่องจากฐานแตกแล้วนะครับดังที่พยายามป้องกันฐานมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ หน่วยเฉพาะกิจและสมนูเปิดเผยว่าเมื่อในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที กองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA ร่วมกับกองกำลังองค์กรป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง KNDO ของกลุ่มสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU นะครับ ได้นำกำลังเข้ายึดที่ตั้งของทหารเมียนมาฐานตานแหล่อำเภอแลงปอยจังหวัดผาอันในรัฐกะเหรี่ยงสหภาพเมียนมาซึ่งอยู่ด้านตรงข้ามบ้านแม่ต้านหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ต้านอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากห่างจากแนวชายแดนประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ หลังจากการสู้รบกันมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ โดยก่อนหน้านี้ทหารเมียนมานำเครื่องบินรบหลากหลายชนิดโจมตีทิ้งระเบิดตลอดทั้งวันเพื่อป้องกันฐานแต่ก็ไม่สามารถต้านทานได้โดยกองกำลัง KNLA และกองกำลัง KNDO สามารถเข้าควบคุมในพื้นที่ยึดฐานตานแหล่ได้ พร้อมทั้งตรวจยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ของทหาร ของทหารเมียนมาได้จำนวนมาก ส่วนทหารเมียนมาที่เหลือนะครับได้ทำการถอนตัวหลบหนีออกจากฐานทัพไปนะครับจากการติดตามข่าวทหารกะเหรี่ยงนะครับที่ เร่งปะทะกับทหารพม่าอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับฝ่ายทหารพม่าสูญเสียฐานทัพติดต่อกันแล้วอย่างน้อยสามแห่งนะครับทหารพม่าสูญเสียและเสียชีวิตบาดเจ็บและถูกยึดอาวุธจำนวนมากซึ่งทางฝ่ายทหารกะเหรี่ยงนะครับรายงานว่าจากการยึดฐานตานแหล่ในครั้งนี้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิต อย่างน้อยเก้ารายนะครับซึ่งในจำนวนเก้ารายนี้นะครับ รวมถึงผู้บัญชาการฐานทัพตานแหล่ด้วยนะครับเสียชีวิตด้วยนะครับส่วนรองผู้บังคับก็ได้หนีนะครับออกจากฐานทัพนี้ไปได้นะครับ ซึ่งในพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับถือว่าทางฝ่ายทหารพม่าอ่อนแอมากๆนะครับซึ่งทางฝ่ายทหารพม่านั้นไม่อาจ สามารถเข้ามาส่งกำลังเข้ามาเสริมได้นะครับสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ